จากตอนที่แล้วนะฮะ เราก็ได้รู้ภารกิจของ Suicide Squad ภารกิจแรกว่าดำเนินไปอย่างไรนะ ในยุคของ Infinite Frontier ซึ่งจะโยงไปกับหนัง The Suicide Squad ที่จะนำเอา Peacemaker จากในหนังนะ มาอยู่ในทีม Suicide Squad แล้วที่เซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นก็คือว่า Superboy ครับ มาอยู่ในทีมนี้ด้วย งงแล้วสิฮีโร่ทำไมถึงมาอยู่ในทีมของวายร้าย โดยภารกิจต่อไปของ Suicide Squad คือการชักจูงเอาคนคนหนึ่งมาเข้าทีม นั่นก็คือโบลสาวสวยที่มีพลัง speedster แต่ว่าปัญหามันอยู่ตรงที่ เธอเนี่ยเป็นนักเรียนอยู่ในโรงเรียนไททันอะคาเดมี่จะเอาเธอออกมาได้อย่างไรล่ะ เพราะนั่นก็ไนท์วิงนั่นก็ดอนนาทรอยสตาร์ไฟเออร์ดูไม่น่าจะเป็นไปได้เลยที่จะบุกเข้าไปในทีมไททันแต่เขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากตัวละครหน้าใหม่ครับ หรือว่าศัตรูปัจจุบันของทีมไททันอะคาเดมี่ในตอนนี้ก็คือ Red X ตัวละครที่อยู่ในแอนิเมชันทีนไททันและก็มาปรากฏตัวอยู่ในจักรวาลหลักของ DC แล้ว เรามาดูกันว่าภารกิจที่ 2 ของ Suicide Squad จะสำเร็จหรือไม่ครับ นอกจากคนดูจะงงนะว่า Superboy มาอยู่ในทีมของ Suicide Squad ได้อย่างไรกัน เพราะเขาเนี่ยเป็นร่างโคลนนะของ Lex Luthor แล้วก็ Superman มาผสมร่วมกัน แล้วก็เกิดมาเป็น Superboy เป็นคนดีนะฮะ อยู่ในทีม Young Justice อยู่ในทีม Teen Titans ไม่น่าเลยนะที่จะมาอยู่ในทีมวายร้ายอย่าง Suicide Squad นอกจากคนอ่านอย่างพวกเรางงแล้ว ก็มีสมาชิกในทีมเนี่ยนะฮะ ก็งงมากกว่าพวกเราอีกครับ ก็คือ Nocturna เธอถามอแมนดาวอลเลอร์ระหว่างที่พักอยู่นะฮะว่าซูเปอร์บอยทำไมถึงเปลี่ยนใจจากคนดีมาอยู่ในทีมวายร้ายได้ล่ะอแมนดาวอลเลอร์ก็ตอบว่านั่นคือความลับ และเธอดูเหมือนจะปกป้องซูเปอร์บอยนะครับ เพราะเห็นว่าซูเปอร์บอยกับพีชเมเกอร์เนี่ยไม่ค่อยลงรอยกันน็อกทูน่าก็เลยแก้ต่างให้นะว่าทุกคนในทีมอ่ะมีปัญหากับพีชเมเกอร์หมดแหละ ส่วนซูเปอร์บอยก็ เรียกว่าไม่มีก็ได้นะ แต่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะ เพราะว่าภารกิจต่อไปอาจจะเป็นซูเปอร์บอยนี่แหละ จะทำให้ภารกิจล่มเหมือนครั้งที่แล้วอีก แต่อแมนดาวอลเลอร์ก็มีความเชื่อว่าซูเปอร์บอยจะกลายมาเป็นผู้นำของ Suicide Squad ในอนาคตน่าสนใจครับ ทีนี้ต่อมานะฮะอแมนดาวอลเลอร์ก็ไปมอบหมายภารกิจใหม่ให้กับคูเรบาครับ ว่าตอนนี้นอกจากเธอจะทำภารกิจ Suicide Squad แล้ว เธอต้องเป็นพี่เลี้ยงให้กับทารอน ที่ความทรงจำยังไม่กลับมาเลย ซึ่งตอนนี้วิลเลียมคอบหรือทารอนเนี่ยก็ได้ชุดแต่งกายประจำตัวครบเครื่องแล้วนะ แต่ก็ยังจำไม่ได้ครับว่าตัวเองเป็นใคร และการ์ดในคุกเบลลิฟก็เอาทารอนไม่อยู่ ใครก็ตามที่จะเข้าไปควบคุมตัวทารอน มักจะโดนจัดการในห้องขังคูเรบาไม่ค่อยจะเต็มใจนักเท่าไหร่นะฮะในการทำภารกิจนี้ แต่ว่าไม่ทำก็ไม่ได้ ถ้าไม่ทำเดี๋ยวโดนระเบิดระเบิดหัวนะ ทีนี้ Peacemaker ครับผมเขาไปดักฟังนะฮะระหว่างการสนทนาระหว่างน็อกทูน่าแล้วก็อแมนดาวอลเลอร์เขาก็เลยพาน็อกทูน่ามายังห้องที่ปลอดภัย ที่กล้องวงจรปิดจะไม่สามารถได้ยินเสียงทั้งสองคนคุยกัน ซึ่งห้องนั้นคือห้องซักผ้าครับ ซึ่งคำถามแรกของ Peacemaker ก็ถามเลยฮะ เรื่องที่เธอคุยซูเปอร์บอยกับอแมนดาวอลเลอร์เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ และเขารู้นะว่ามีบางสิ่งที่น็อกทูน่าเนี่ยยังไม่ได้บอกอแมนดาวอลเลอร์ด้วย ซึ่งน็อกทูน่าก็บอกว่าเวลาที่เธออยู่ใกล้ใครหรือว่าอยู่ใกล้เป้าหมายที่เธอจะสังหารก็ตาม มันจะมีความรู้สึกว่ามีคนคนนั้นยืนอยู่ตรงนั้นอยู่ แต่สำหรับซูเปอร์บอยแล้ว เธอไม่สามารถจับคลื่นหรือว่าความรู้สึกพวกนั้นได้เลยครับ เหมือนซูเปอร์บอยไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้น และเมื่อเธอสอบถามซูเปอร์บอยให้ซูเปอร์บอยเล่าประวัติของเขาออกมาให้ฟังหน่อยซูเปอร์บอยกลับเล่าสิ่งที่เหมือนกับที่เขียนอยู่ในวิกิพีเดียให้เธอฟัง มันน่าแปลกมาก มันมีบางสิ่งที่ผิดปกติกับซูเปอร์บอยครับ เมื่อพีซเมเกอร์คิดดูแล้ว เขาก็คิดว่าอาแมนดาวอลเลอร์น่าจะมีเรื่องโกหกต่อเขาอยู่ และถ้าเกิดสิ่งที่เธอโกหกเนี่ยขัดขวางความเป็นสันติภาพ เมื่อนั้นล่ะก็อแมนดาวอลเลอร์จะต้องมีปัญหากับเขาแน่ แล้วพีชเมเกอร์ก็ทิ้งท้ายว่าให้น็อกทูน่าตามสืบเรื่องของซูเปอร์บอยต่อไป ส่วนเรื่องอื่นเขาจะระวังหลังและก็take care จัดการให้เองไม่ต้องเป็นห่วง หลังจากนั้นครับอแมนดาก็เล่าให้ฟังนะว่าเป้าหมายที่ Suicide Squad จะต้องไปเอาตัวมาเนี่ยคือใครกันแน่ นั่นก็คือสาวน้อยที่ชื่อว่าโบลเธอมีอดีตบางอย่างกับอแมนดาวอลเลอร์ครับ โดยที่เธอเนี่ยมีพลัง speedster แต่ว่าเร็วไม่เท่ากับ The Flash นะฮะ แต่ขาของเธอเนี่ยเป็นคนพิการ เลยจะต้องใช้ขาเทียมในการช่วยเดินอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญในการที่เธอเป็นนักเรียนอยู่ใน Teen Titan Academy การจะบุกเข้าไปใน Titan Academy มันก็เป็นเรื่องยากพอสมควร เธอจึงใช้โอกาสที่โบลออกมาเที่ยวเล่นกับเพื่อนในตัวเมือง จะใช้โอกาสนั้นในการลักพาตัวเธอไปครับ แผนของพวกเขาคือให้คูเรบาสร้างแรงสั่นสะเทือน เพื่อล่อให้โบลรีบวิ่งมาที่นี่เพื่อมาดูสถานการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่จริงๆแล้ว Suicide Squad จะวางกับดักไว้ โดยการให้สมาชิกใหม่อีก 2 คนที่เพิ่งเข้ามาในทีมเป็นคนจัดการครับ สมาชิกคนแรกก็คือ Key Master เด็กหนุ่มที่สามารถสร้างประตูมิติได้ อีกคนหนึ่งคือ Branch สามารถสัมผัสได้ถึงพวกพืชพันธุ์ต่างๆ คล้ายๆกับ Poison Ivy หรือ Swamp Thing และเขาก็สามารถควบคุมต้นไม้ในร่างกายให้งอกหรือว่ายืดออกไปได้ครับ โดยแผนของ Amanda Waller ก็ดูตลกตลกหน่อยนะฮะ คือหลังจากที่ใช้คูเลบ้าเนี่ยล่อโบลมาใช่ไหม เขาจะให้แบรนด์งอกกิ่งก้านออกมา เพื่อสะดุดขาโบลให้ล้ม ล้มเข้าใส่ประตูมิติที่คีย์มาสเตอร์เป็นคนเปิดครับ เพื่อให้เธอเนี่ยเข้ามายังในห้องขังที่อยู่ในคุกของเบราลีฟพีซเมเกอร์ก็บอกแล้วถ้าเกิดแผนนั้นไม่สำเร็จล่ะทำยังไงต่อซูเปอร์บอยก็พูดขึ้นมา เขานี่แหละจะเป็นคนจัดการโบลเองและเมื่อการดำเนินแผนเริ่มต้นขึ้น คูเลบาก็สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนล่อโบลมาได้ แต่มันก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตรงที่แบรนด์เนี่ยเป็นคนขี้ขลาดตาขาวครับ และคีย์มาสเตอร์เนี่ยก็หาโอกาสที่จะชิ่งไปจากทีมนี้อยู่ทุกเวลาแบรนด์เป็นคนพูดขึ้นมาก่อนนะว่าคีย์มาสเตอร์สามารถเปิดประตูมิติเพื่อพาเราสองคนออกไปยังระยะจุดระเบิดที่อแมนดาวอลเลอร์สามารถกดระเบิดหัวได้หรือเปล่า แต่คีย์มาสเตอร์ก็บอกว่าฉันน่ะพาไปได้ แต่ประตูเนี่ยมันเข้าไปได้แค่เป็นคนเดียว ไปก่อนนะ ซึ่งระหว่างที่คีมาสเตอร์กำลังจะชิ่งพีซเมเกอร์ก็ตะโกนด่าครับ แกจะทำอะไรไอ้โง่ ถ้าแกหนีไปนะ แกตายทันทีเลย พูดไม่ทันขาดคำคีมาสเตอร์ก็โดนระเบิดจนตาย ซึ่งก็เป็นช่วงที่โบวิ่งมาถึงพอดี ประตูมิติจึงไม่มีอีกแล้ว แผนแรกไม่ทันไรก็เสียแล้วครับ ซึ่ง Suicide Squad ก็พยายามรับมือกับโบอย่างสุดกำลัง ทารอนนะฮะเฉือนไปที่หลังของโบลพีชเมเกอร์ก็คอยจะเล่นงาน ทารอนก็พยายามจะดักจับเธอให้ได้ แต่สุดท้ายด้วยความเร็วมากๆของโบลก็สามารถหลุดมือของ Suicide Squad ไปได้ ล้มเหลวซะอย่างนั้นนะฮะพีชเมเกอร์ไม่พอใจมากแล้วก็ซัดแบรนด์นะฮะ แต่ไม่น่าเชื่อครับว่า Suicide Squad จะได้รับการช่วยเหลือจากคนที่เขาคาดไม่ถึง เพราะเมื่อพีชเมเกอร์เจอหน้าคนนี้ก็รีบเข้าไปซัดเลยฮะ แต่ซัดไม่โดนแถมโดนต่อยคืนซะด้วย เพราะความสามารถพิเศษของชายคนนี้ เขาจะนำศัตรูอยู่ 3 ก้าวเสมอ คนคนนั้นก็คือ Red X ครับ โดยแผนการที่ Red X นะครับจะเสนอให้กับ Suicide Squad ให้บุก Titan Academy ไปยังทางอากาศครับ โดยช่วงเวลานั้นเอง พวกไททันก็ไม่ได้อยู่ในหอคอยไททันทาวเวอร์เพราะกำลังติดไปทำภารกิจที่อื่นอยู่ ในโรงเรียนจึงเหลือเพียงแค่นักเรียนเพียงเท่านั้น โดย Peacemaker ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ครับ แล้วก็คิดว่า Red X ไว้ใจไม่ได้ แต่อแมนดาวอลเลอร์เธอจะให้โอกาสนี้กับเจ้าหนู Red X เพียงครั้งเดียวเท่านั้น และถ้าเกิดว่าภารกิจสามารถลุล่วงไปได้ด้วยดี เธอก็มีไอเดียว่าจะให้ Red X มาเป็นตัวตายตัวแทนของทารอนครับ ถ้าหากว่าทารอนไม่สามารถควบคุมได้ ทีนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครโบลกันก่อนนะครับ ตัวละครโบลเนี่ยมีความหลังฝังใจอะไรกับอแมนดาวอลเลอร์ต้องย้อนกลับไปเมื่อ 7 ปีก่อน ที่ประเทศออสเตรเลีย ในวัยเด็กโบลได้ไปเจอกับกระดาษแผ่นหนึ่งที่มีสมการเขียนอยู่ และถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยสามารถจดจำสมการนี้ได้ครบถ้วนได้ จะทำให้เธอสามารถเข้าถึงพลังแห่งความเร็ว วิ่งได้รวดเร็ว เคลื่อนที่ได้ว่องไวมาก แต่ที่เธอไม่รู้เลยก็คือ พ่อแม่ของเธอนั้นทำงานผิดกฎหมายครับ และเธอมักจะใช้พลังความเร็วเนี่ยวิ่งช่วยพ่อแม่ ส่งของอยู่บ่อยๆ จนวันหนึ่ง พวกเจ้าหนี้ของพ่อแม่สามารถจับเธอได้ และนำเธอไปตัดขาให้กลายเป็นคนพิการ ในระหว่างนั้นเองครับอแมนดาวอลเลอร์ได้เสนอมอบขาเทียมให้เธอ เพราะเห็นศักยภาพที่เธอสามารถวิ่งเร็วได้ และเมื่อเธอรับขาเทียมนั้นมา ก็เหมือนเธอติดอยู่ในวังวนของชีวิตของอแมนดาวอลเลอร์จนไม่สามารถหลบหนีออกมาได้ และเมื่อเธอมีโอกาสสามารถหลุดพ้นชีวิตจากอแมนดาวอลเลอร์เธอก็เลยมาเป็นนักเรียนอยู่ใน Titan Academy ครับ นั่นก็คือเป็นเหตุผลว่าทำไมอแมนดาถึงต้องการตัวโบลนัก และแผนการของ Suicide Squad ก็ดำเนินไปตามแผนที่ Red X แนะนำครับ พวกเขาใช้ทางอากาศบุกเข้ามายังดาดฟ้าของ Titan Tower แล้วไปยังในโซนห้องพักของนักเรียน Titan Academy แต่แล้วคนที่ทำเสียเรื่องก็คือคนเดิมครับ Superboy ซูเปอร์บอยไปเห็นภาพของตัวเองที่อยู่ในตู้กระจกของไททันอะคาเดมี่เห็นสมาชิกที่อยู่ร่วมกับเขาก็คือ Impulse Wonder Girl แล้วก็โรบินทิมเดรกทำให้หุ่นลาดตระเวนครับสามารถจับสัญญาณได้ว่ากลุ่ม Suicide Squad ได้แอบเข้ามาในโรงเรียนแห่งนี้เสียงสัญญาณดังลั่นปลุกให้นักเรียนที่โรงเรียนตื่นขึ้นมาเพื่อดูว่าใครกันที่บุกรุกมายังโรงเรียนของพวกเขาแต่ Red X ก็สามารถนำเอา Suicide Squad ไปเจอกับโบลที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องล็อกเกอร์ได้ครับแต่ระหว่างนั้นโบลก็ได้รับการช่วยเหลือจากพวกนักเรียนและก็ทีมทีนไททันสำรองที่นำโดยคลัสลูกสาวของโรโบรวมถึงคิดแฟลตซึ่งเมื่อนักเรียนบางคนเห็นซูเปอร์บอยอยู่กับ Suicide Squad ก็ตกใจครับว่าซูเปอร์บอยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมคุณถึงไปอยู่กับ Suicide Squad ล่ะแต่ก็ไม่มีคำตอบให้ครับทีนี้นักเรียนทุกคนใน Titan Academy ก็บุกมาช่วยเพื่อนของพวกเขาเต็มไปหมดเลยครับทีนี้ซูเปอร์บอยโดนเล่นงานพีชเมเกอร์ก็แทบจะเอาตัวไม่รอดแม้กระทั่ง Red X เองก็โดนโบลต่อยเข้าให้จนอแมนดาวอลเลอร์ต้องทำการสั่งครับให้ทารอนนำเอาโบลกลับมาให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกอะไรก็ตามจัดการทุกคนจัดการฆ่าเด็กนักเรียนในไททันอะคาเดมี่ให้หมดพีซเมเกอร์ก็บอกแกจะทำอะไรวอลเลอร์นี่เป็นภารกิจของฉัน ฉันนำทีมอยู่แต่วอลเลอร์ก็ไม่ไว้ใจพีชเมเกอร์เลยครับเธอจะออกคำสั่งเองนับตั้งแต่นี้แต่เมื่อ Red X รู้ว่าอแมนดาวอลเลอร์สั่งจะให้ฆ่าทุกคนในไททันอะคาเดมี่ทำให้เขารับไม่ได้และก็เปลี่ยนใจครับมาช่วยพวกทีนไททันเล่นงานทารอนเพื่อไม่ให้ทารอนทำอะไรโบลได้ซึ่งคิดแฟตก็สามารถพาโบลไปยังที่ปลอดภัย พีชเมเกอร์โกรธมากจัดการ Red X และบอกว่าแกหักหลังพวกเราแกจะไม่มีทางเป็นพวกเราได้หรอก Red X ก็ตอบไปว่าเขาไม่เคยอยากจะอยู่ข้างวอลเลอร์อยู่แล้วและยิ่งอแมนดาวอลเลอร์มาสั่งให้ฆ่าเด็กพวกนี้อีกคิดว่านั่นเป็นเรื่องที่ถูกต้องเหรอพีชเมเกอร์ แต่ Peacemaker ไม่สนใจแล้วครับเขาอัด Red X จนสลบและตอนนั้นคนที่มาช่วย Suicide Squad ออกไปก็คือตัวร้ายที่ชื่อว่า Warp เขาคือคนที่น่าจะตายไปแล้วแต่ก็กลับมามีชีวิตได้แล้วก็เปิดประตูมิติพาพวก Suicide Squad ออกไปจาก Titan Tower ได้สำเร็จเมื่อ Suicide Squad กลับมาถึงเบลาลีฟนะครับ Peacemaker กับ Amanda Waller ก็เถียงกันยกใหญ่ครับถึงการเก็บตัว Red X ไว้เพราะตอนนี้ Red X ได้มาเป็นผู้ต้องขังอยู่ในคุกนี้เรียบร้อยแล้วโดย Amanda Waller ไม่สนใจว่าเด็กคนนี้จะเป็นใครแต่เธอต้องการจะทำลายจิตใจของเด็กคนนี้ให้สามารถมาเป็นสมาชิกของ Suicide Squad ให้ได้แต่ Peacemaker ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ครับผมซึ่งเมื่อเถียงกันลงตัวไม่ได้ Amanda Waller ก็ใช้สิทธิ์ความเป็นเหนือกว่ากดปุ่มรีโมทช็อตกระแสไฟฟ้าให้กับร่างกาย Peacemaker จนเขาอ่อนแรงลง ซึ่งตอนนี้ Red X โดนพันธนาการรัดจนแบบว่าไม่น่าจะมีทางหลุดหนีออกมาจากคุกแห่งนี้ได้เลย Peacemaker โดนลากตัวออกมาจากห้องที่คุยกับ Amanda Waller แต่พวกการ์ดก็ทำอะไร Peacemaker ไม่ได้ เขาก็ซ้อมพวกการ์ดจนสลบไป แล้วก็บอกให้คูเรบาและทารอนไปเรียกคนอื่นมา ทีม Suicide Squad จะต้องมีการประชุมกันครั้งใหญ่ในห้องที่ Amanda Waller จะไม่สามารถได้ยินพวกเขาได้ ก็คือห้องซักผ้านั่นเอง จากนั้น Amanda ได้เข้ามาสอบปากคำ Red X ที่โดนขังอยู่ในห้อง เธอบอกว่าทุกครั้งที่การ์ดของเธอพยายามจะนำเอาหน้ากากของ Red X ออกมาจากใบหน้า มันมักจะมีปัญหาเสมอ แต่เธอไม่สนใจหรอกว่าภายใต้หน้ากากนั้นจะเป็นใครกันแน่ สิ่งที่เธอต้องการคือทำลายจิตใจของชายภายใต้หน้ากาก และล้างสมองเขาให้มาเป็นพวกให้ได้ สิ่งที่อแมนด้าทำก็คือการช็อตไฟฟ้าตลอดเวลาให้กับ Red X ครับ ในห้องประชุมของ Suicide Squad Peacemaker บอกว่าตอนนี้เรามีปัญหากันแล้ว และปัญหานั่นก็คือ Amanda Waller เพราะทุกครั้งที่ออกไปทำภารกิจ Amanda มักจะไม่บอกความจริงทั้งหมด นั่นคือการทำให้ภารกิจนั้นเกิดความเสี่ยงอย่างมาก แล้วก็ยกตัวอย่างออกมาครับ อย่างเช่นเรื่องของซูเปอร์บอยที่น็อกทูน่าเคยบอกเขาว่าซูเปอร์บอยนั้นก็เป็นหนึ่งในคำโกหกและความลับที่อแมนดานั้นเก็บซ่อนไว้ และตอนนี้อแมนดาจะต้องถูกจัดการสักทีซูเปอร์บอยก็งงครับ ความลับของเขาหมายถึงอะไรกันแน่ทำให้เขาเกิดความสงสัยว่าจริงๆแล้วเขากำลังใช้ชีวิตอยู่บนคำโกหกของอแมนดาวอลเลอร์หรือเปล่า ระหว่างนั้นอแมนดาก็กำลังทรมาน Red X อยู่ครับ Red X ก็มีความสามารถที่สามารถทนทานต่อกระแสไฟฟ้าที่กำลังทรมานเขาอยู่ได้ แต่เขาก็เผยให้อแมนดารับรู้ว่าอแมนดาไม่ได้จับเขามาได้หรอก เขาต่างหากที่ยอมให้โดนจับเข้ามาในนี้ เพื่อดำเนินการตามแผนของเขาคือการส่งข้อความหาอแมนดาว่าเธอน่ะไม่ได้อยู่เหนือชีวิตเขาหรอก เธอไม่ได้เป็นผู้คุมในเกมนี้ เพราะจริงๆแล้ว Red X ใช้เวลาในการปรับจูนขึ้นความถี่จากอุปกรณ์ในหน้ากากของเขา เพื่อสามารถควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่ในคุกเบลาลิฟได้ และสิ่งแรกที่เขาทำก็คือจัดการเปิดห้องขังของวายร้ายที่อยู่ในคุกนี้ออกมาให้หมด จึงเกิดการจลาจลครั้งใหญ่ในคุกเบลาลิฟพวกตัวร้ายต่างๆ สามารถหลุดออกมาได้ และก็เล่นงานผู้คุมขังต่างๆ นานา เสียงเตือนภัยดังจนพวก Suicide Squad รู้แล้วว่าสถานการณ์ในตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ Peacemaker รีบสั่งการให้น็อกทูน่าและซูเปอร์บอยบุกเป็นทัพหน้าก่อน พยายามรักษาชีวิตของทุกคนไว้ รวมทั้งตัวร้ายและพวกการ์ดด้วย เพราะนั่นคือสิ่งที่ซูเปอร์บอยอยากทำนักไม่ใช่เหรอ Red X ก็สามารถปลดพันธนาการของเขาและออกมาจากห้องขังได้ และเขาก็รู้ดีว่าอแมนดาวอลเลอร์ที่อยู่หน้าห้องขังเป็นเพียงโฮโลแกรมเท่านั้น และตอนนี้เขาจะออกตามล่าเพื่อไปหาอแมนดาวอลเลอร์ตัวจริงให้ได้ น็อกทูน่าและซูเปอร์บอยสามารถช่วยชีวิตคนได้เยอะพอสมควรครับ และเขาก็กำลังจะจัดการ Red X ลงให้ได้ แต่ทีนี้ความว่องไวของ Red X สามารถหลบหมัดของซูเปอร์บอยและ Red X ก็รู้ดีครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับซูเปอร์บอยกันแน่ แต่เรื่องนั้นเนี่ยเขาไม่อยากจะบอกซูเปอร์บอยหรอก มันเป็นสิ่งที่ซูเปอร์บอยจะต้องรู้ด้วยตัวเอง แล้ว Red X ก็ใช้คลื่นความถี่ช็อตไฟฟ้าใส่ซูเปอร์บอยจนสลบไป และตอนนี้เขาก็มุดตามช่องระบายอากาศ เพื่อออกไปตามหาอแมนดา ทารอนกับคูเรบ้าก็รู้ครับว่า Red X มุดอยู่ทางช่องระบายอากาศ ทั้งสองพยายามจะจัดการกับ Red X แต่สุดท้ายก็โดนเล่นงาน จากการสามารถควบคุมคลื่นความถี่และช็อตไฟฟ้าทั้งคู่ให้สลบไป จนกระทั่ง Red X สามารถมาถึงห้องทำงานของอแมนดาตัวจริงได้ แต่ Peacemaker ก็มาขวางทางไว้ Red X พยายามจะใช้คลื่นความถี่เล่นงาน แต่ก็ไม่สามารถทำ Peacemaker ได้ เพราะ Amanda Waller ตัดสัญญาณของ Peacemaker ออกไปแล้วทำให้คลื่นความถี่ใดๆ ในตอนนี้ไม่สามารถทำอะไร Peacemaker ได้ครับ ทั้งสองก็เกิดการต่อสู้กัน และ Red X ก็บอกว่าเราสองคนเนี่ยมีอะไรเหมือนกันนะ ก็คือเราทั้งสองไม่ชอบทำงานให้กับคนอื่น แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราสองคนเนี่ยมองต่างกันออกไป เพราะ Peacemaker ต้องการความอิสระแบบมีกฎระเบียบ คือต้องการความสันติแบบที่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ แต่ Red X ต้องการอิสระเสรีอย่างแท้จริง โดยที่ไม่มีกฎระเบียบมาควบคุม เขาต้องการตัดเชือกที่คอยชักใยทุกคนอยู่เบื้องหลัง ซึ่งสุดท้าย Red X ก็สามารถจัดการ Peacemaker จนบุกไปยังห้องของอแมนดาได้ครับ อแมนดาก็ขู่ว่าในห้องนี้เนี่ยเต็มไปด้วยระเบิดไปหมดเลยนะ ถ้าเกิดแกจะทำอะไรก็ระวังตัวให้ดีล่ะ ระวังจะโดนระเบิดไปด้วย Red X ก็บอกแล้วไงอ่ะ ฉันเพิ่งกดระเบิดตัวหนึ่งในห้องของเธอนี่แหละ แล้วก็ตู้มครับ ห้องทำงานของอแมนดาเกิดระเบิดขึ้น แล้ว Red X ก็สามารถจัดการ Suicide Squad และก็คุกสถานที่นี้ได้ โดยที่เขาเนี่ยหนีไปทางเครื่องบิน และจากฝีมือของ Red X ที่มาถล่มฐานทัพของ Suicide Squad ก็สามารถทำให้ Rick Flag หรือว่าอดีตสมาชิก Suicide Squad ที่ Amanda Waller จับขังในคุก สามารถแหกคุกออกมาได้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า Rick Flag จะกลับมาเล่นงาน Amanda Waller หรือเปล่า เพราะเขาเนี่ยไม่ชอบไอเดียที่มีการสร้าง Task Force Z หรือ Suicide Squad ทีมปัจจุบันที่มี Peacemaker ควบคุมทีมขึ้นมาครับ ส่วนในตอนหน้าจะเป็นการเข้าทีมของ Bloodsport หนึ่งในตัวละครที่อยู่ในหนัง Suicide Squad จะมาอยู่ใน comic ด้วยแล้วนะครับ จะเป็นยังไงต่อไปก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน และนั่นนะครับก็คือภารกิจที่ 2 ของ Suicide Squad ก็เหมือนจะไม่สำเร็จนะครับ แถมครั้งนี้โดนเด็กที่ไหนก็ไม่รู้อย่าง Red X ทำเอาฐานทัพซะเละเลย ซึ่งตัวตนจริงๆของ Red X เนี่ยก็ยังไม่มีการเฉลยนะครับว่าเป็นใครกันแน่ แต่ในเหตุการณ์ใน Teen Titan Academy เนี่ยมีการบอกไว้ว่าจริงๆแล้ว Red X เป็นฉายาที่ดิกเกรสันเคยใช้มาช่วงหนึ่ง และตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมี Red X เพิ่มอีกตั้ง 2 คนแน่ ซึ่งก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใคร โดยที่ Red X คนที่ 2 เป็นคนส่ง Red X คนที่ 3 เข้าไปแฝงตัวอยู่ในโรงเรียนไททันอะคาเดมี่ครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอัปเดตเกี่ยวกับตัวละคร Red X เดี๋ยวผมจะนำมาทำสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ อยากจะให้เรานำมาสรุปในแบบนี้อีกไหมครับ ผมก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะ หรือว่าอยากจะลองให้ทำสรุปแบบนี้กับเรื่องไหนหรือตัวละครไหนก็บอกกันเข้ามาได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้ผมคุณโจไปละแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ